ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีร้านมาแนะนำนั่นเองคือร้านช็อกโกสโตนนั่นเองนะครับเป็นร้านบริการกด game pass ในราคาถูกและยังมีกดผลอีกนะครับเติมเกมอะไรก็มีนะครับผมทุกคนไปใช้บริการกันเลย
Yuk di pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพจ All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Bloxfruit และยังมี ไอ ดี pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate เจ็ดเลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Run lab farm laka tuk tuk me.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Edit My Shop เลยนะครับผมบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox นะครับหลาย map มากนะครับต้องมาใช้บริการกันเองนะครับถึงจะรู้นะครับผมโอเคนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับผม Bloxfruit Gaming โอ้โห กับกำลังพยายามเปิดคลิปเหมือนพิกาชาอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมจะพาทุกคนไปทำการปลอมตัวเป็นเบคอนนั่นเองนะครับแล้วไปทำการขอผลชาวบ้านแบบแต่งตัวเป็นนูบอะไรเงี้ยแบบ แบบบ้านไม่มีอันจะกินนะ แบบบ้านจนนะครับ ไม่ใช่นะก็เดี๋ยว ถ้าผมใช้ไอเนี้ยไปอ่ะ ผมเดี๋ยวผมจะไปขอทั้งโลกเก่าและโลกใหม่นะครับถ้าผมใช้ ไอ ดี เนี้ยไปอ่ะคือค่าหัวผมมันเยอะใช่ปะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันก็เยอะอ่ะคือเขาจะไม่เชื่อเอาผมต้องทำการเปลี่ยน ไอ ดี ก่อนนั่นเองนะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยน ไอ ดี สักครู่หนึ่งนะครับผม ไม่ได้เข้ามานานโอ้เวลร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา ไอ ดี เนี้ยเนี่ย ผมจะทำการ หาคนก่อนตอนนี้มีค่าหัว สองจุดห้า ล้านก็ยังมีนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการพิมพ์ขอผลในช่องแชทนั่นเองนะครับเฮ้ยมีใครใจดีให้ ผมให้ผลผมไหมครับ เพิ่งหัดเล่น เอ้ยทุกคนไอ้นั่นมันไปได้มันวะ เฮ้ยทดสอบสังคมนะเว้ยเอามันหายไปเลย เออเออ มันอยู่ไหนกันเว้ย เฮ้ยทุกคนผมเจอคนละหนึ่งคน มานี่หน่อย เฮ้ยเฮ้ย ขอผลหน่อยครับ ขอผลหน่อยครับ แล้วมันมันค้างๆกันวะ พี่ครับพี่ครับผมขอผลหน่อย ผมเพิ่งหัดเล่นครับ เฮ้ย ดูมันทำ ดูมันทำกับผม ดูมันทำดิโอ้โห ได้เล่นนะ ได้เล่นนะ ดูดีทุกคน ดูดูเขาทำกับผม มาแล้วครับผมทุกคนสำหรับอีกเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมค่าหัวสูงสุดอยู่ที่ล้านเดียวเดี๋ยวเราลงไปหาเขากันดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนแต่ที่แน่เดี๋ยวเราไป set spawn คนเกาะแรกและเกาะกลางกันก่อนนะครับผมอาจจะหาเจอพวกหาหาพวกเขาเจอก็ได้นะครับทุกคนโอเค มาตอนนี้เฮ้ยผมเจอแล้วทุกคน ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว คนสามสี่คนเขาน่าจะใจดีช่วยผมแน่เลยสวัสดีครับพี่พี่ครับช่วยผมหน่อยได้ไหมครับช่วยผมหน่อยนะครับดูทรงแล้วสายฟรีเหมือนกันนี่ว่าเฮ้ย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 ขโมยเรือป่ะนั่น เฮ้ยไอ้แก่นี่โอ้โห ดูมันทำดิดูมันทำกับเด็กใหม่ดิโอ้โห เออ เฮ้ยใครว่าช่วยผมหน่อยได้ไหมครับมันหัดเล่นกันหมดเลยนี่ว่าโถเอ้ย ผมอยากได้ผลน่ะ แหน่มันฟันได้มันฆ่าไปแล้วมั้งเนี่ย มันฆ่าได้มันคงฆ่าไปแล้วอะ โอ้ย แน่มีเปิด พี วี พี โอ้โห ท่ามจริง ท่ามจริง โอ้ยเอ้ยเราก็มีไฮคีนี่ว่า อาจจะอุ๊ย เอออยากได้ผลเราพิมพ์ไปนะเฮ้ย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 ไอ้แก้เวนี่โอ้โห อยากได้ ผล เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใจเย็นดิ ไอ้เท่านี่ไม่ไหวละไม่ไหวละเฮ้ยมันทดสอบสังคมนะเฮ้ยเราไปสังคมเป็นงี้กันหมดตายฮะจะ ไปดีกว่าไปดีกว่าเราไปเซิร์ฟสภาเกาะกลางแล้วเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าทุกคนเราต้องหาเซิร์ฟคนที่แบบค่าหัวเยอะนี้เขาอาจจะช่วยเราได้โอ้โหและคนเมื่อกี้มันก็ปล้นเรือหายไปเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับมีคนค่าหัว สองจุดห้า ล้านด้วยนะครับ คิดว่า เขาอยู่เกาะไหนกันทุกคน ถามผมผมก็ไม่รู้เออฮะ อยากได้ผลอะไรเงี้ยไหนดูช่องแชทซิ Fruit please มีคนขอผล fruit please เหมือนกันนะฮะ โอเคทุกคน นี่ก็รอมาประมาณสิบนาทีได้แล้วก็ ช่องแชทเงียบเลยโอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ไอ ดี กันดีกว่านะครับผมไปใช้ ไอ ดี นั่นอะ ไอ ดี อีกอีก ไอ ดี หนึ่งเป็น ไอ ดี สำรองตัวผมนะครับเพื่อไปโลกใหม่นั่นเองนะครับผมงั้นพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมได้ทำการมาใช้ ไอ ดี ตัวเองแล้วนะครับผมแต่คราวนี้นะครับผมจะมาไปเป็นฝั่งมารีนถ้าผมไปเป็น ไอ้ pirate เนี่ยหรือโจรสลัดเนี่ยค่าหัวผมนี่คือสูงสุดแหละมันจะไม่มีใครเชื่อกันนะครับแล้วดูการแต่งตัวของผมดีๆโอ้โห โคตรโก้ทุกคน เป็นการแต่งตัวที่โคตรสุดอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย นูบี้อะไรมีสามดาบ ใช้สามดาบ ใช้ใช้ใช้สามดาบนั่นแหละ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย ใครว่า โอ้โห โลกใหม่นี่คือใจดีกันทุกคนเลยป่ะนี่ หรือว่าเห็นผมชื่อผมชื่อนี้วะ อ้า ขอบคุณครับ ไม่เอาหรอก ใครจะเอาล่ะ ฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่เอา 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 นี่นี่นี่ผมโยนไว้นะ ทุกคนจากนั้นนะครับ ผมจะทำการขอผลนั่นเองนะครับผม อ่า I want แล้วกันภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ I want fruit please E L S อ่า ต้องการผลปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับผม ดูสิ ใครจะมาให้ผมหรือเปล่านะครับสำหรับโลกนี้ หรือว่าใครจะเหลี่ยมเตอะอะไรผมอีกเหมือนโลกเก่าหรือเปล่า ดูสิ เขาจะให้หรือเปล่า หรือว่าเขาเห็นเป็นชื่อนี้เขาเลยให้ หรอ ไม่แน่ใจ เขาคงงงแหละ ไอเด็กเวนนี่มันเอาสามดาบมาจากไหน เออเอิมอ่า ไอดีรู้เยอะ ไอดีรู้เยอะกันนะวันนี้ แต่ละคนมันรู้เยอะกันนะทุกคน คนไหนรู้เยอะนะ จะฆ่าให้หมดเรียงตัวเลย มา ยากอ๋อขอผลครับ ขอผล ขอผลหน่อยครับ ขอผลหน่อยใช่ ผมคิดว่านะครับ โลกใหม่เนี่ย คนใจดีเยอะกว่านะครับ แต่ก็ ก็ไม่แน่หรอกนะครับ มันอยู่ที่ขึ้นแต่ละเซิร์ฟด้วยนะครับผม สำหรับการทดสอบสังคมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ไหนๆเราก็ทดสอบสังคมแล้ว เราไปเรียนสังคมกันบ้างดีกว่า อยู่ไหนวะ อ่า หาคนฆ่าสักคนหนึ่งละกัน ดูเลย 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 คนไหนแบบค่าหัวเยอะๆอ่ะทุกคน งุดงิดงิดแบบจะเอา นี่ สามจุดสี่ล้าน สามจุดสี่ล้าน มาเตอะ มันโดนปะนะ รีบไปไหนจ้า รีบไปไหนจ้า รีบไปไหนจ้าท่าน รีบไปไหนจ้า อุ้ย ผลอะไรมันวะ ผลแสงใช่ปะเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ไปไหนจ้า ไปไหน ไปไหนจ้า ไอพวกข้าวหัวเยอะนี่แหละมันชอบเหลี่ยมเต๋อคน เดี๋ยวนะ ไม่ มันไม่ลดเลยว่ะ อ๋อ โอเค ลืมใส่ผ้าคลุมครับทุกคน หนีไปไหนจ้าน้อง มันหนีไปเลยอ่ะ โอเค เอาเป็นว่านะครับผม สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปพร้อมกับเบคอนคนนี้นั่นเองนะครับผม แล้วทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปละจ้า ไอ้เจ้าโจ อยากโดนนิดๆเลยเนี่ยเขาพิมพ์อะไรมาวะ อ๋อ เอฟ ซี โอเคเอาไม่ใช่นี่ว่า เอาไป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  กลับกลับกลับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.